กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft และวันนี้เราจะมา รีวิว add-on ที่ผมทำเองขึ้นนะ มันเป็น add-on พูดพูดง่ายๆคือ add-on add-on ไก่ ไก่อะ มันจะมีไก่หลายตัว ที่จริงแล้วก็ มีแค่สามสี่ตัว ก็ผมหาได้เท่านี้ skin ก็ ทำไม่ค่อยได้ skin ไก่ และ ใช่ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ผมขอแนะนำให้กดติดตามนะครับ เพราะเหลืออีกสามคนเราจะครบสองร้อย ผู้ติดตาม ใช่ มาติดตามกันเยอะๆนะครับและ ปีนี้ผม ใครเข้าดาวกันแล้วบ้าง ไม่เข้าทีนะ ใครฉลองปีใหม่แล้ว คอมเมนต์ด้วยนะ คือ กูจะเข้าดาวกับ เอ่ม ไม่ดีกว่า ไปกันเลยครับ โอเคอย่างที่บอกวันนี้เราจะมา รีวิว add-on และ นี่คือไข่ มันจะมีไก่ Enderman ไก่ดำ ไก่ฟ้า ไก่ไฟ แล้วก็ไก่เพชร และนี่เลย และไก่ปกติมันก็เป็นแบบนี้นะ เลือดน้อย เลือดสี หัวใจสีดวง สองตีสองทีตาย แล้วพอมาดูนี่ ไก่ Enderman ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะ เลือดยี่สิบ และมันโด และมันก็โดนน้ำไม่ได้นะ แล้วก็ หลับเป็นปกติ ต่อไปก็ไก่ดำนะ ไก่นี่มันจะเป็น สีดำๆเทาๆ พูดง่ายๆเหมือน เหมือนเป็นรูปปั้นอะ มันเป็นมันมันเป็นหินอะ เลือดก็ยี่สิบเหมือนเดิม และ มันก็โดนน้ำได้ โอเคต่อไป ตัวนี้คือสวยมาก คือไก่ฟ้านะ นี่ไง ใช้เวลาทำโคตรนานเลยบอกไว้ นอนน่ารักมาก และ นี่เลย ไก่ไฟ ที่รู้ๆกัน มันเดินน้ำไม่ได้ แล้วมาดูกัน นี่เลยไก่ไฟ เหมือนนกฟินิกซ์ และ มันก็โดน มันก็โดนไฟได้ นี่เลย ชิวๆเนาะ รู้เลย ชิวๆ ชิวๆเลยเนาะ และไก่เพชรนะ ก็ตัวนี้เลย และมันจะมีแร่ด้วยนะ แร่มัน มันมีวิธีคราฟด้วย แร่ จี เอ็ม นะ มันก็ ถามว่ามัน ทำอะไรได้ มันเอาไว้คราฟดาบแต่คือ มัน แอดออนมันบั๊กอ่ะ ดาบมันหายอ่ะ ดูดิ ขวานก็ไม่มีอ่ะ อืม เสียดายเนอะ ไก่หินอยู่นี่ และ ไอ้พวกนี้มัน มันจะ เขาเขาเรียกว่าเรียกว่าอะไรแล้วนะ มัน มันมีเอกลักษณ์อะแต่ละตัว แล้วอื Player ด้วย มันตัวนี้ อืม นั่น มันจะมัน มันจะมีธนูออกมาจากตัว ตัวต่อไปไก่หินนะ ไก่หินมันจะไม่สู้คน ใช่ มันจะไม่สู้ ปกตินะ ต่อไปไก่ฟ้า อุ้ยน้องน่ารักว่ะ มันตัวเล็กและน่ารัก มันก็ไม่สู้นะ ไก่ไฟนี่แหละ เฮ้ย หน้าแตกว่ะ เฮ้ย เอาเอาเอา ไก่ฟ้ามาทำไม แล้วมันตามเราทำไมวะ ฮะ ไก่ฟ้าเป็นไรวะ โอเค ไก่เพชร โอโอเค มันก็จะมีแค่ตัวเดียวนะ ที่จะสู้เรา โอเค พอจะรู้แล้วว่า ไก่เพชร มันก็พอตายมันจะเกิดมา ไม่ใช่ พอตายมันจะ drop เป็น ปกติอะ แล้วมันก็แตกต่างกัน กับไก่ปกติ ปกติ ใช่ ไก่ปกติมันจะสูงกว่านิดนึง แล้วก็ไก่ไฟ ไก่ฟ้า ชอบตัว ชอบตัวเล็กอ่ะ ดูดิ น่ารัก แล้วก็ไก่ ไก่หิน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย